สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับเคลนซี่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าเคลนซี่คือใคร สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่เกี่ยวกับ Resident Evil 7 ในช anel ผมได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าเคลนซี่ปรากฏตัวที่ใดบ้างภายในเกม เริ่มแรกจากบทตากล้องใน demo และตามด้วย demo Kitchen ใน VR ซึ่งจากทั้งสอง demo นี้ทำให้เราทราบว่าทั้งปีเตอร์และอังเดรเพื่อนของเขาได้ถูกฆ่าตายแล้วอย่างแน่นอนสำหรับในเนื้อเรื่องหลักและ DLC เราจะสามารถเล่นเป็นเคลนซี่ได้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน นั่นก็คือในเทป Birthday เทป DLC Bedroom DLC Nightmare และ DLC 21 อย่างที่น่าจะทราบกันจากในเนื้อเรื่องหลักนะครับ เคลนซี่ได้ถูกลูคัสย่างสดตายในเทป Birthday และมีซากศพที่ถูกระบุว่าเป็นเคลนซี่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วย ส่วนในประเด็นที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นประเด็นที่ผมนำมาจากเว็บไซต์ reddit.com เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจ ผมเลยนำมาให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันดูนะครับ ประเด็นของมันเนี่ยจะอยู่ตรงที่วันที่ของเทปในแต่ละม้วนนะครับ จากรูปแรกนะครับ อันนี้เป็นเทปวัน Happy Birthday นะครับ สังเกตที่ทางซ้ายมือด้านบนจะระบุวันที่เอาไว้ว่าวันที่ 2 เดือนมิถุนายนปี 2017 นะครับ ส่วนอันที่ 2 เป็นของเทป 21 สังเกตทางซ้ายมือบนนะครับ เช่นเดียวกันครับวันที่กับเดือน ซึ่งจากในเทปนี้วันที่กับเดือนจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่จากในกระทู้เว็บไซต์ Reddit ได้มีการตั้งข้อสงสัยไว้ว่า ถ้าเป็นวันที่ 3 และเป็นเดือนเดียวกันกับเทป Happy Birthday นั่นก็คือเดือนมิถุนายน นั่นก็หมายความว่าเทป 21 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังเทป Happy Birthday ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเคลนซี่จะยังไม่ตายนั่นเอง จากประเด็นในกระทู้นี้เพื่อนๆมีความเห็นกันยังไงบ้างครับ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติม อยากแนะนำติชม หรือสนับสนุน Channel สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม